Got some extra supplies here. You're welcome. Exercise here. Level 3. Okay, móc nó móc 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 móc

ล้มหนึ่งล้มหนึ่งเนี้ยผมบอ่ตายเลยเนี้ยหงผูนดีนะมันชุบมันชุบ

I ไอซีอยู่มอนเตเน่าวงเอาเซฟแล้นะเซฟไปฟาร์มได้ไไม่ใช่เสพเฮาเสพเฮาของพีเอเอ่นี่มันคือที่ไหนนี่ทอมคูทอมคูอีธานเสพเฮาของสีเก่าเล่อีกึ่งอีกึ่งอีธานอีธานวินเทอร์ กีไม่ได้ใช้ตรงนี้มา20ปีแล้วเลยนี่ไปฮะหน้าไปเลยอีธานไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าไม่ใช้ตรงนี้มา20ปีแล้วโอ้โหใช่ใช่ต้องทำเสียงนี้แล้วไ ขานขันขึ้นก๋วยเตี๋ยวผ่านน้นเลยผ่าเลยข้าวบดอไปปาติบ่าทมแถวเมืองขี่ข่ายมีผู้หญิงสวยมากเเอไปบอสพีดและปอร์ชื่ออะไรจ่าวีดไปอะไร กต้อ่แอบคอมเมนต์นะคอมเมนต์ต้องต้องโกรธตอนไหนเนี่ยเออต้องโกรธตอนไหนโกรกี่โมงอีกไม่ได้ใครก็ร้องได้ใครก็ร้องแรปได้เออนั่นาระเพราะผมมาเป็นบอสพีดตีกันแล้วพี่

อีกทีหนึ่งอยูนี่อู้เกือบได้ไอ้ผมได้อีกเจ็ดสิบเจ็ดเมืตายไปหลายรอบแล้นะตัวบอกเพื่อนคุณด้วยนะออฟเทนกักากของคุณวนอ้อมหลังนี่นะออฟอ้อมหลังเขาได้นั่นแหละตรงนี้อเข้าวงไปบอสปี

Oh. Yeah, the hello. Oh shit. Holding. Oh, Give me a sec. Recharge. ก็บอกแล้วแรปเปอร์อะไรมานะชื่อจาวิ

แรปเปอร์อะไร,รอ่ะชีวิตแค่ซื้อแต่ว่าแค่ซื้อเมื่อเนี่ย่าเมื่อนี่ไงก็แหตุตาดูสิวะนี่ว่าเห็นอ้ากดไปแล้วไหนะครับดูซิ <c oughs> พี่มอสเท่าไหร่โอ้โหโอ้ยคุณนี่ชอบทำให้ผมขำอยู่เรื่อเยเลยนะ เกลบยรนะไม่เป right? mm ็นไราตัวเดีกันแล้วก็ไปติดแล้ว